วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง นายทะเบียนพรรคการเมืองเห็นชอบให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เปิดเผยรายชื่อผู้บริจาคและจำนวนเงินบริจาค ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2565 จากคำถามที่ว่า จะสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้บริจาคและจำนวนเงินบริจาค ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2565 ได้อย่างไรนั้น ในเรื่องนี้ขอตอบว่า นายทะเบียนพรรคการเมืองได้เห็นชอบให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เปิดเผยรายชื่อผู้บริจาคและจำนวนเงินบริจาคไม่น้อยกว่า 5,000 บาท จำนวน 191 ราย เป็นเงินทั้งสิ้น 31,593,883 บาท 89 สตางค์ ในช่วงการรับบริจาคระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคม 2565 โดยมีพรรคการเมืองรายงานการรับบริจาคจำนวน 21 พรรคการเมือง โดยสามารถดูรายละเอียดและรายชื่อผู้บริจาคจำนวนเงินบริจาค ประจำเดือนสิงหาคม 2565 ได้ที่เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง www.ect.go.th ทั้งนี้หากมีข้อสงสัย สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริการสายด่วน 1444 สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปครับ